สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี The World นะคะ มี Magician มี Ace of Wands นะคะ ก็คือคนวันอาทิตย์นะ The World นะคะ วันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ ทำอะไรยิ่งแบบทำกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ยิ่งดีมากๆ สำเร็จได้ดีนะคะ นะ มีเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็ความมั่นคงใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อาจมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าต่างถิ่นแดนไกลนะคะ วันนี้ทำอะไรดีไปหมดสำเร็จไปหมดทำได้ราวกับปาฏิหาริย์หรือว่าทำราวกับเสกได้เลยวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสของคุณด้วยนะคะจะทำอะไรก็รีบๆทำวันนี้เลยก็แล้วกันเนาะนะคะ คุณผู้หญิงอาจมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ มีความกินดีอยู่ดีนะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ทำอะไรเทวดาก็คอยอวยชัยให้พรนะคะ อ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่า เขาบอกว่าจะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลือกไม่ได้ก็ใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็จะคิดได้เองตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์สามใบค่ะ คนวันจันทร์มี สิบดาบนะคะ มีสิบถ้วยนะคะ และ ราชินีเหรียญนะคะ เขาบอกคนวันจันทร์นะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพต้องดูแลกันเป็นพิเศษ บางคนอาจจะมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดคอปวดกระดูกปวดสะโพกปวดเอวได้นะคะ นะแต่ว่าเรื่องของอ่าบ้านช่องครอบครัวดีนะคะ มีความอบอุ่นพร้อมหน้าดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นนะคะ เรื่องการเงินอาจมีเรื่องต้องจ่ายนิดนึงนะคะ หรือวันนี้อาจจะได้เจอกับสายเปย์ก็ได้นะนะคะ หรือว่าเจอกับคนที่เขาจ่ายเก่งๆ หรือว่ามีอำนาจการใช้จ่ายสูงนะคะนะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่า ไพ่บอกว่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันด้วยนะนะคะ วันนี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้ามาสิบดาบแล้วก็ออกมาด้วยตัว Tower อย่างนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ ต้องระวังสุขภาพอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องที่มันทำให้คุณตกอกตกใจเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันได้ง่ายนะคะ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารสามใบ วันอังคารมีเจ็ดถ้วยนะคะ มี The Sun นะคะ มี King Cup นะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารนะคะ วันนี้นะหัวสมอง create คิดสร้างสรรค์นะคะ หรือบางคนก็คิดเยอะนะคะนะฝันกลางวันก็เป็นได้เนาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะก็ยังเป็นแค่ความคิดนะคะ ถ้ายังไม่ลงมือทำเนี่ยก็ยังเป็นแค่ความคิดฟุ้งๆอยู่นะคะในหัวสมองเนาะนะคะ แต่วันนี้ถ้าลงมือทำก็ดีเลยนะ เพราะว่ามี The Sun นะคะ แสงสว่างคอยอ่านนำทางแล้วก็เรียกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดวันนี้ดวงแข็งมากๆนะคะ บุตรบริวารอาจให้โชคให้คุณนะคะนะมี King Cup อีกนะคะ มีผู้สนับสนุนรายการ <laughs> นะคะ มีเรื่องของคนให้กำลังใจนะคะ คอย support ให้ความช่วยเหลือนะคะ ทางด้านความคิดหรือว่าผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู หรือว่ามีคนอุปถัมภ์ก็เป็นได้นะคะ วันนี้นะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าทำอะไรด้วยสองมือของคุณมันดีไปหมดแล้วนะคะ หรือเริ่มต้นทำอะไรวันนี้จะสำเร็จและสมหวังได้ด้วยดีนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมีเก้าไม้เท้าอ่าเก้าดาบนะคะ มี Prince of Wands นะคะ ก็คืออัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ คนวันพุธนะ คนวันพุธเขาก็บอกว่าวันนี้อาจจะหรือว่าที่ผ่านมาก็ได้นะ ถ้ามันมีปัญหาทำให้กุ้มอกกุ้มใจปวดเศียรเวียนเกล้านะคะ วันนี้มันก็จะมีเรื่องของการอ่า active เกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะกำลังจะคลี่คลาย คลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะนะหรือระวังสุขภาพเรื่องของอาการปวดไมเกรน ปวดเหงือก ปวดเบ้าตา ปวดหัว ปวดหูนะคะ ปวดฟันได้หมดเลยนะคะนะเรื่องการงานอาจมีข่าวดีหรือว่ามีการไปมาหาสู่คุณไม่ไปก็จะมีคนมาหานะคะ หรืออาจมีการเดินทางนะคะนะวันนี้ทำอะไรก็จะสำเร็จได้ดีเพราะว่ามี Eight of Swords นะคะ หรือมีบริวารคอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณสำเร็จได้โดยง่ายขึ้นนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่ามีเจ็ดดาบนะคะไพ่บอกระวังลืมข้าวของนะนะคะ ระวังจะลืมของสูญหายหรือว่าอ่าไปทำไปลืมอะไรไว้ที่ไหนเนาะวันนี้นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสสามใบมีคิงเหรียญนะวันพฤหัสเนาะล้ำซ้ำมาเลยนะคะ มีสองไม้เท้านะคะ และ อัศวินถือดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสวันนี้นะ เจ้าชะตาเป็นคิงเหรียญอย่างนี้นะคะ ก็เรื่องการเงินดีวันนี้เกี่ยวข้องการเงินไฟแนนซ์ต่างๆนะคะนะหรือว่าอาจจะที่ผ่านมาอาจจะได้รับเงินนะคะ หรือว่าได้เจอในทุน หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากในทุนก็เป็นได้นะคะ บางคนได้สมบัติ บางคนได้ส่วนแบ่งนะคะนะ บางคนได้คอมมิชชั่นเป็นก้อนโตนะคะนะ ก็เรียกว่ามีเงินเข้ากระเป๋าก็ได้นะคะ ถ้าที่ผ่านมายังไม่ได้ก็วันนี้แหละนะนะคะอ่ามีสองไม้เท้าอย่างนี้นะคะ เรื่องต่างถิ่นแดนไกลหรือการวางแผนแผนการเดินทางนะคะ ดีหรือบางคนรอสัญญาณบางอย่างก็จะได้รับสัญญาณมันรอหน่อยแต่มันจะได้รับนะคะนะหรือข่าวข่าวจากต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ วันนี้อาจพบเจอกับบริวารนะคะนะหรือ อ่าวันนี้อาจจะมีการเดินทางถ้าคุณไม่เดินทางเองก็อาจจะเป็นบริวารของคุณนะคะระวังเรื่องของอ่าการทำอะไรเร็วๆด้วยนิดหนึ่งนะคะตัดสินใจเร็วพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วขับรถเร็วนะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า ออกมาเป็น Prince of Swords อีกนะคะก็คือไพ่ก็เตือนว่าอ่าทำอะไรเนี่ยต้อง อ่า คิดให้มันเป็นผู้ใหญ่นะคะอย่าทำตัวเป็นเด็กๆนะหรือว่าไพ่อาจจะทักเตือนว่าคุณอาจจะมีการเดินทางในวันนี้ก็ได้นะคะนะต้องไปทำอะไรออกนอกพื้นที่หรือว่าไปทำอะไรด่วนๆสักนิดนึงในวันนี้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีเก้าเหรียญคนวันศุกร์นี้เหรียญทุกวันนะ พักนี้นะ ทุกอย่าง สามเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม อ่าแล้วก็มี Queen Sword นะคะ และมีสี่เหรียญค่ะ เขาบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ยนะเก้าเหรียญอย่างนี้ก็อุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะนะอ่าถ้าไม่ได้เป็นเสื้อผ้าแพรพันอาหารนะก็จะเป็นเรื่องของเงินทองนี่แหละค่ะนะจะได้โชคได้ลาภนะคะเงินจะเข้ากระเป๋านะคะนะแต่ระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ตัวคุณเองเนี่ยนิ่งๆเงียบๆนะคะบางทีพูดจาออกไปแล้วมันไปเชือดเฉือนหัวใจคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะบางทีมันตึงๆนะแล้วก็มีสี่เหรียญอย่างนี้นะคะเงินได้มาควรเก็บไว้บ้างเป็นเนตการใช้เงินนะคะให้ดีนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของบริวารที่เขาเมเนจเงินอยู่แล้วคุณเข้ามาปรึกษาหรือว่าได้พบเจอกับบริวารได้พูดคุยกันเรื่องการเงินนะคะอ่าบางคนก็รัดเข็มขัดเนาะรัดจนกิ่วเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาปรึกษาเรื่องของการเงินต่างๆได้ถ้าไปเป็นตัวคุณก็จะเป็นที่บริวารนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่ามีการดูแลบริวารเป็นอย่างดีนะคะหรือว่าบริวารเขาคิดถึงคุณนะใครก็แล้วแต่ที่เคยอยู่ด้วยกันหรือว่าเคยอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะคิดถึงคนในครอบครัวก็ได้คนที่ห่างไกลก็ได้นะคะเขาคิดถึงก็ติดต่อหาเขาสักนิดหนึ่งนะคะตามนั้นเลยบริวารอยากคุยด้วยนะคะอ่าต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบคนวันเสาร์มีควีนไม้เท้านะคะ มี The Sun นะคะ มี The Empress นะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะวันนี้ก็หน้าที่การงานก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะนะมีบางอย่างผิดปกติบ้างแต่ก็ยังทำได้ค่ะนะคะอย่าใส่ใจมากนะคะนะมี The Sun ก็วันนี้ทำอะไรก็มีแสงสว่างส่องนำทางอยู่แล้วนะคะบุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะวันนี้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่ตั้งอยู่นะคะยังอยู่ดีกินดีนะคะอยู่แบบไงอ่ะสวยๆรวยๆเลิศๆเชิดๆเนาะนะคะนะแล้วก็ยังสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คนทั่วไปได้นะคะนะแล้วก็อาจจะได้เจอกับอ่าท่านหญิงที่สูงศักดิ์ในวันนี้ <laughs> หรือเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบว่าอ๋อดูแล้ว เอ่อดูดีจังเลยนะคะนะน่าเป็นเอ่ออยากอยากมีชีวิตแบบเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะรวยๆเลิศๆนะประมาณนี้นะคะก็อาจจะพบเจอคนแบบนี้ก็ได้ในวันนี้หรือว่าพบเจอกับบริวารที่โอ้ยวันนี้อู้ฟู่ชีวิตเขาดูหรูหราหมาเห่าเหลือเกินอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่ามีสี่เสานะคะสี่ไม้เท้าอย่างนี้นะคะเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะบ้านช่องห้องหอดีนะคะคู่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะตามนั้นเลยแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะหรือว่าอาจจะพบเจอคู่ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในระยะยาวด้วยกันได้นะคะตามนั้นหรือบางคนอาจจะถูกขอแต่งงานก็เป็นได้นะคะจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ